เคยสงสัยกันไหมครับว่า แค่เรากดซื้อมือถือเครื่องใหม่ หรือแค่เลื่อนดูฟีดไปเรื่อยๆเนี่ยมันกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าที่เราเห็นเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเบื้องหลังโลกดิจิตอลที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันส่งผลกระทบทางจริยธรรม สังคม และก็การเมืองได้ยังไงบ้าง คือลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ การกดสั่งซื้อของแค่คลิกเดียวเนี่ย มันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวของเราคนเดียวใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังการคลิกครั้งนั้น มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนและใหญ่กว่าที่เราคิดมากเลย คำถามสำคัญก็คือ การคลิกแค่ครั้งเดียวนี่แหละ มันเปลี่ยนแปลงสังคมไปได้ยังไงกัน เพื่อให้เราเห็นภาพกันชัดๆ เลยนะฮะ ลองจินตนาการว่าเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตกับ E Commerce เนี่ย มันก็เหมือนเราโยนหินก้อนเบ้อเริ่มลงไปกลางสระน้ำที่นิ่งสนิทเลย แน่นอนว่ามันไม่ได้แค่จมหายไปเฉยๆ แต่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ผลกระทบต่อเนื่อง หรือ the ripple effect ที่แผ่ออกไปเป็นวงกว้าง กระทบทุกอย่างที่อยู่ในสระน้ำนั้น แล้วแรงกระเพื่อมที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสเปะสปะนะครับ แต่มันมีลำดับของมันอยู่ ซึ่งเราแบ่งได้เป็น สาม ระดับหรือ สาม วงซ้อนกัน จากแค่การตัดสินใจเล็กๆ ของคนคนเดียว มันขยายผลไปสู่การเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานของสังคมทั้งระบบ และไปจบที่การต้องออกเป็นกฎหมายระดับประเทศเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาไล่ดูกันไปทีละวงเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่วงแรกสุดครับ วงที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเลย นี่คือผลกระทบที่เกิดกับตัวเราแต่ละคนโดยตรงเลยครับ คือพอเทคโนโลยีมันวิ่งเร็ว จนกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ต่างๆ มันตามไม่ทันเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ภาวะสุญญากาศทางนโยบายขึ้นมาครับ มันเป็นเหมือนพื้นที่สีเทาๆ ที่ไม่มีใครบอกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เราเลยต้องใช้จริยธรรมส่วนตัวตัดสินใจล้วนๆเลยว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำ
คำถามสำคัญในระดับนี้เลยกลายเป็นคำถามง่ายๆ แต่ตอบยากมากว่า แล้วฉันควรจะทำยังไงดี ลองนึกภาพโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งที่รู้ว่าเขาสามารถเขียนโค้ดเพื่อแอบติดตาม location ของผู้ใช้ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถึงแม้จะยังไม่มีกฎหมายข้อไหนเขียนห้ามไว้ชัดๆ ก็ตาม แต่ลึกๆ ในใจเขาก็ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่า การทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วจริงๆ เหรอ
แล้วพอการตัดสินใจส่วนบุคคลแบบนี้มันเริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ มันก็เริ่มส่งแรงกระเพื่อมออกไปสู่วงที่ สอง นั่นก็คือการสั่นคลอนสถาบันต่างๆ ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว โรงเรียน หรือบริษัทที่อยู่ดีๆ ก็ต้องมารับมือกับพฤติกรรมรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
และถ้าจะพูดถึงเคสที่ชัดที่สุดของแรงกระเพื่อมระดับที่ สอง เนี่ย คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเรื่องอื้อฉาวของ Cambridge Analytica แล้วล่ะครับ เหตุการณ์นี้มันโชว์ให้เราเห็นแบบจะๆเลยว่า แค่นโยบายที่หละหลวมของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียบวกกับการกระทำของผู้ใช้บางกลุ่ม มันสามารถสร้างวิกฤตศรัทธาที่สั่นคลอนสังคมไปได้ทั้งโลกเลย
ลองดูสเกลของมันสิครับ ข้อมูล Facebook กว่า แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชี ถูกดูดออกไปง่ายๆ โดยที่เจ้าของไม่เคยอนุญาตเลย ผ่านแค่แอปทำแบบทดสอบทายใจสนุกๆ เท่านั้นเอง ซึ่งข้อมูลพวกนี้ไม่ได้ถูกเอาไปเล่น ๆ นะครับ แต่มันถูกนำไปวิเคราะห์เพื่อสร้างโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง ที่ออกแบบมาเพื่อปั่นหัวคนโดยเฉพาะเลย และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของความไว้ใจที่ผู้คนเคยมีต่อโซเชียลมีเดีย และเมื่อสังคมเดินมาถึงจุดที่ความขัดแย้งมันใหญ่เกินกว่าที่คนจะตกลงกันเองได้แล้ว นี่คือเวลาที่แรงกระเพื่อมวงนอกสุดจะทำงานครับ นั่นก็คือการที่ภาครัฐต้องกระโดดเข้ามาแทรกแซงด้วยการออกกฎหมายและข้อบังคับต่างๆ เพื่อควบคุมเทคโนโลยีที่กำลังจะหลุดออกจากกรอบไปแล้ว
ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเหตุการณ์อย่าง Cambridge Analytica นี่แหละครับ คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ที่บีบให้รัฐบาลทั่วโลกต้องรีบออกกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เข้มงวดสุดๆ ขึ้นมา อย่าง จี ดี พี อาร์ ในยุโรป หรือ พี ดี พี เอ ในบ้านเรา เพื่อเข้ามาจัดระเบียบความวุ่นวายที่เทคโนโลยีก่อขึ้นมานั่นเอง
เอาละครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรงกระเพื่อมระดับบุคคล สังคม หรือกฎหมายก็ตามนะครับ มันมีแกนกลางร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือประเด็นทางศีลธรรมหลักๆ สี่ ด้าน ที่แทรกซึมอยู่ในทุกชั้นของปัญหาเลย เรามาดูกันครับว่า สี่ มิตินี้มีอะไรบ้าง
เรามาเจาะลึก สี่ มิตินี้กันครับ โดยเริ่มจากชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในวงกลมนี้เลย นั่นก็คือสิทธิในข้อมูลข่าวสาร ซึ่งถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือสิทธิในการเป็นเจ้าของและควบคุมข้อมูลส่วนตัวของเราเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ แต่ก่อนเนี่ยการติดตามข้อมูลบนโลกออนไลน์จะใช้สิ่งที่เรียกว่าคุกกี้ ซึ่งมันก็เหมือนการโปรยเศษขนมปังตามทางเพื่อให้รู้ว่าเราไปไหนมาบ้าง แต่เดี๋ยวนี้เกมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เรากำลังอยู่ในยุคของสวนที่มีกำแพงล้อมรอบหรือ Walled Garden พูดง่ายๆก็คือบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple หรือ Google จะสร้างระบบนิเวศของตัวเองขึ้นมา แล้วกักเก็บข้อมูลมหาศาลของผู้ใช้ไว้ข้างใน ไม่ให้รั่วไหลออกไปไหนเลยทำให้การผูกขาดและควบคุมข้อมูลมันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ
และแน่นอนว่าเมื่อบุคคลเริ่มรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวถูกคุกคามมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจากกราฟนี้ก็แสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาตอบกลับอย่างชัดเจนเลยครับ คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้นิ่งเฉยอีกต่อไปแล้ว แต่เริ่มหาวิธีป้องกันตัวเองบนโลกออนไลน์กันอย่างจริงจังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลบคุกกี้ หรือการใช้โหมดส่วนตัว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
จากเรื่องข้อมูลส่วนตัว เรามาดูมิติที่ สอง กันบ้างครับ นั่นคือสิทธิในทรัพย์สิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินทางปัญญา ในโลกดิจิทัลที่การก๊อปวางมันทำได้ง่ายแค่คลิกเดียวคำถามสำคัญที่ท้าทายเราอยู่เสมอก็คือ แล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของไอเดีย คือการคุ้มครองไอเดียในโลกดิจิตอลมันมีหลายรูปแบบมากครับ ซึ่งหลักๆ ก็จะมี สี่ แบบตามตารางนี้เลย ตั้งแต่ลิขสิทธิ์ที่คุ้มครองคอนเทนต์บนเว็บ สิทธิบัตรที่คุ้มครองนวัตกรรมเจ๋งๆ อย่างระบบ One Click ของ Amazon เครื่องหมายการค้าอย่างโลโก้แบรนด์ต่างๆ ไปจนถึงสิ่งที่ลึกลับที่สุดอย่างความลับทางการค้า ซึ่งก็คือสูตรลับอย่างอัลกอริทึมของ Google นั่นเองครับ
และถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ในบ้านเรา ก็ต้องนึกถึงดราม่าปังชาเลยครับ ที่แบรนด์ดังไปฟ้องร้องร้านค้ารายย่อย เพียงเพราะใช้คำธรรมดาธรรมดาอย่างปังกับชา ซึ่งในทางกฎหมายอาจจะทำได้ แต่ในสายตาของสังคมมันคือการใช้กฎหมายเพื่อรังแก และกำจัดคู่แข่งชัดๆ เหตุการณ์นี้มันแสดงให้เห็นรอยแยกที่ชัดเจนมากเลยครับ ระหว่างสิ่งที่ทำได้ตามกฎหมาย กับสิ่งที่ควรทำในทางจริยธรรม
ประเด็นแบบนี้แหละครับที่นำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า แล้วใครกันแน่ที่ควรจะมีอำนาจในการตั้งกฎกติกาบนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งคำตอบส่วนหนึ่งมันซ่อนอยู่ในหลักการที่สำคัญมากๆ ที่เรียกว่าความเป็นกลางทางอินเทอร์เน็ต หรือ Net Neutrality ครับ หลักการของ Net Neutrality เนี่ยจริง ๆ มันง่ายมากเลยครับ มันคือการบอกว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี ต้องปฏิบัติต่อข้อมูลทุกประเภทบนโลกออนไลน์อย่างเท่าเทียมกัน เหมือนกับเป็นถนนสาธารณะที่รถทุกคันมีสิทธิ์วิ่งเท่ากัน ห้ามมีเลนพิเศษสำหรับคนรวย หรือห้ามรถบางประเภทวิ่ง เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสแข่งขันอย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าไม่มีหลักการนี้อยู่ อินเทอร์เน็ตของเราอาจจะถูกแบ่งออกเป็นช่องทางด่วนพิเศษสำหรับบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีเงินจ่าย กับตรอกซอยแคบๆสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ หรือสตาร์ทอัพที่ไม่มีทุน ซึ่งมันจะทำลายโอกาสในการสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ของคนตัวเล็กไปอย่างน่าเสียดายเลยครับ และสุดท้ายเราจะพาทุกคนมองไปข้างหน้ากันบ้างครับ เพราะในขณะที่แรงกระเพื่อมลูกเก่าๆ ยังไม่ทันจางหายไปไหนเลย แรงกระเพื่อมลูกใหม่ที่ทั้งใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิม จากเทคโนโลยีอย่าง Metaverse และ เอ ไอ ก็กำลังก่อตัวขึ้นมาท้าทายเราอีกแล้ว คำถามใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นมันทั้งน่าสนใจและน่ากังวลไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เช่น ถ้าอวตารของเราในโลก Metaverse ถูกทำร้ายจนเรารู้สึกเจ็บปวดทางจิตใจจริง ๆ แบบนี้จะถือเป็นอาชญากรรมได้ไหม หรือเราควรจะยอมให้เทคโนโลยีมันล้ำเส้นจนถึงขั้นติดตามการเคลื่อนไหวของดวงตาเพื่ออ่านใจของเราได้เลยหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด เราจะปกป้องเด็กๆ ในโลกสามมิติที่มันสมจริงขนาดนั้นได้อย่างไร ทั้งหมดที่เล่ามาเนี้ยชี้ไปที่จุดเดียวกันครับว่า การทำความเข้าใจภาพรวมของแรงกระเพื่อมทั้งหมดนี้ ตั้งแต่การตัดสินใจเล็กๆ ของเราคนเดียว ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและกฎหมาย มันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในการสร้างความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจดิจิตอลให้เกิดขึ้นได้จริง และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคบคิดกันก็คือ ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วแสง เพื่อสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ จริยธรรมของมนุษย์เราจะสามารถวิ่งตามมันได้ทันหรือไม่ หรือเรากำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในโลกที่เราสร้างขึ้นมาเองกับมือ